นี่ครับแจกเงินแจกคำกำแก้วคนโชคดีหรอ ได้ห้าร้อยบาทจากคุณแม่ศรีนวลคุณสิริพรธรรมยา ตานตอดศาลาธรรมยา ตานตอดศาลาการประเรียนในวันนี้ครับแจกเงินคำกำแก้ว คือคณะสถาบรรดาพ่อแม่พี่น้องห้าร้อยบาทหรอใครได้เลขแปดมาทางนี้แม่ โอ้โหได้เลขแปดนะครับโชคดีจริงๆเลยอันนี้อยู่บ้านไหนตัว อยู่บ้านลำปางกลางล่ะอ่ามารับเลยครับเลขแปดครับแหมโชคดีจริงๆเลยครับบ้านลำปางกลาง
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุอังเอตัง
ธัมมะสะภาสาลัง
ธรรมสภาสาลังสะปริบารัง
ทะสาสะติกานัง
วนาทิปุญญะ
กะระณัตถายะ
เฮ้ยเอาเลยครับที่ไผ่ได้เลขแปด เป็นเลขมงคลจกใหญ่จกหลวงเด้อจากคุณแม่ศรีนวลคุณสิริพรธรรมยา อาอุยเงินอุยคำกำแก้ว อาเงินป่วยฐานครับจกไผ่มันมันครับไผ่ได้เลขแปดเนอะไผ่ได้เลขแปดเลขแปดเลขมงคลเลขกินบะสุดกินบะเสียงหมายเลขแปด อ่ามารับรางวัลซะดีๆครับหมายเลขแปดมีทำนักครับสิบแปดรางวัลครับสิบแปดรางวัลซ้ายหน่อยครับขวาหน่อยครับคุณสิริพร คุณสิริพรขวาหน่อย เอาจบไผ่มันมันเอาข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย นี่ครับใครได้เลขแปดมารับเอารางวัลได้เลยครับ อ่ามารับเอารางวัลจากคุณแม่ศรีนวลคุณสิริพรธรรมยาครับหมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยังหมดแล้วหมดหรือยังใครได้เลขแปดมาเลยเอาใครได้เลขแปดมารับรางวัลเลยครับจกใหญ่จกหลวงครับ อ่าหมดแล้วโบเบ อ่าโบเบโบเบโบเบ โบเบหมดแล้วเอาเลขแปดใครได้เลขแปดมาเลยครับใครได้เลขแปดมาทางนี้พี่พล ห้าร้อยบาทนะครับ หน่อย ตองแปดมาเลยครับมาเลยครับ เออคนขับรถมาลำปางหลวงนี่มาจากไหนครับ
อันนี้ลำปางกลางเนี่ยจ้า
บ้านลำปางกลางอันนี้บ้านไหน
บ้านแม่กึ่งเจ้า
บ้านแม่คืออย่ามาโจกดีแต่ว่าเนี่ยพอละ โอ้เลขแปดแต่หอ อีแม่บ้านไหนแม่ อีแม่รถบ้านไหนแม่ โอ้ชุดนี้แม่สีนวลซื้อฮื้อล่ะ <laughs> ครับแม่ละครับเลขแปดสามตัวบ้านไหนนี่ บ้านหมอสมบูรณ์ก่อนครับ บ้านอย่างก็
ดงลานเจ้า
บ้านสลาดงลานปูด <laughs> โพได้ดีเลยแม่ อะไรแหละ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 นี่ชูเบอร์แปดหน่อย อันนี้คือผู้โชคดีนะครับได้รับรางวัลนะครับแจ็คพอตนะครับโอ้โหโชคดีจริงสวัสดีเจ้ามาจากไหนเจ้า
มากลางเจ้า
มันตะโพจะพระมจาริยัญจลาโมตามังโยตา การบำเพ็ญ บุญกุศลศาสนกิจในพระพุทธศาสนาแก่ทางวัดแก่ซึ่งการบูรณะปฏิจักงาน จากงานฉลองสมโภชพร้อมกับลูกกับหลานญาติพี่น้องทั้งหลายโสยะภติระโส วา เว กายุโต ปะโมทติสุมา สุภา
ประเดียวกันเนี่ยได้เริ่มขึ้น อารามเขาสวนมีคุณแม่สีนวลเป็นเจ้า
การเป็นเจ้าภาพ อัมปีสังโก อินหกไซหกโพ ขออนุโมทนา น้อยไว้ อิตังตานะกัมมังนิปะนังปัญโยโหตุว่ากินควตานเก็บเอามาจุถวายตานไปหาคุณพ่อสมพล ตระกูลธรรมยา วันนี้มาจนตัวแห่งโหนลูกหลานตานเต้ามาการกู้โคนนะขอยกขอย่อถวายตานครั้งนี้ ไปหอดไปเติงไปถึงอย่างคุณพ่อสมพลธรรมยาเด้อ แล้วก็เจอพี่น้องตั้งหลาย ปี นี้ เสียยามองตา วัน